ผมนายกิตติภูมิ พรหมเอาะครูแผนกวิชาช่างยนต์ประจำวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนออนไลน์ ในรายวิชางานเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศนะครับ วิชางานเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศนะครับ วิชานี้ก็เป็นวิชาในระดับชั้นปวส 1นะครับ รหัสวิชา 3101-2006 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดใน หน่วยแรกของวิชางานเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศนะครับ มีอะไรไปดูกันเลยครับ 1ครับก็คือจุดประสงค์ประจำรายวิชานะครับ จุดประสงค์ประจำรายวิชางานเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 จุดประสงค์ นะครับ1นะครับเข้าใจ ลักษณะหลักการทำงานของเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศนะครับ ข้อ2นะครับคำนวณสมรรถนะของเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศนะครับ3เข้าใจหลักการออกแบบของเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศนะครับ4เข้าใจหลักการบำรุงรักษานะครับ5เข้าใจ การเลือกใช้ งานของเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศได้อย่างเหมาะสมนะครับ ข้อ6นะครับมีจิตนิสัยที่ดีในการสืบ เสาะหาความรู้ในการปฏิบัติงานนะครับ ด้วยความประณีตรอบคอบและประหยัดนะครับ มาดูกันนะครับในหน่วยที่1นะครับ ในหน่วยที่1นะครับคืออะไรครับความหมายของเครื่องอัดอากาศและเครื่องสูบอากาศนะครับ ในบทนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ1ครับ จะอธิบายถึงหลักการทำงานนะครับ หลักการควบคุมการ ปรับปรุงประสิทธิภาพระบบการอัดอากาศ และรวมถึงการอนุรักษ์พลังงานในระบบดังกล่าวด้วยนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิต ในที่นี้จะศึกษาถึงประเภทหลักการทำงาน คุณลักษณะ และสมรรถนภาพ ของเครื่องอัดอากาศนะครับ รวมทั้งวิธีการ ที่ถูกต้องและแนวทางการอนุรักษ์ในระบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ นี่คือบทนำนะครับ บทหลังจากนั้นก็มาพูดถึงเรื่องประเภทนะครับ และหลักการทำงานของเครื่องอัดอากาศนะครับ โดยทั่วไป เครื่องอัดอากาศแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทนะครับ 1 ก็คือเครื่องอัดอากาศประเภท ปริมาณแทนที่เชิงบวกนะครับ 2 แบบ ไดนามิกนะครับ เราจะมาดูกันเลยครับในส่วนของอันแรกนะครับ ปริมาณที่เชิงบวกนะครับ เครื่องอัดอากาศปริมาณแทนที่เชิงบวกนะครับ มีหลักการทำงาน ก็คือให้อากาศเป็นไงครับ เข้าไปในช่องปริมาณ แล้วทำให้ปริมาณอากาศใน ช่องนั้นเป็นไงครับ เล็กลงโดยใช้พลังงานจากภายนอกนะครับ เพื่อ เพิ่มปริมาณของอากาศเล็กลง ก็จะทำให้เป็นไงครับ ความดันสูงขึ้นนะครับ เครื่องอัดอากาศ แบ่งปริมาตรแทนที่นั้นจะมี 2 รูปแบบนะครับ ก็จึงจะเป็นแบบลูกสูบและแบบโรตารี่นะครับ 2นะครับการอัดอากาศแบบประเภทไดนามิกนะครับมีหลักการทำงานคือ ให้พลังงานกลแก่อากาศทำให้อากาศมีความเร็วเพิ่มขึ้นโดยไหลผ่านโรเตอร์แล้วอาศัยรูปร่าง ภายในเครื่องอัดนะครับอากาศลดความเร็ว ลงทำให้พลังงานจลน์ของอากาศ เปลี่ยนเป็นความดัน นะครับเครื่องอัดอากาศประเภทนี้ได้แก่อะไรครับเทอร์โบคอมเพรสเซอร์นะครับแอร์เจ็ตเป็นต้นนะครับ เราจะมาดูการแบ่งประเภทของเครื่องอัดอากาศนะครับเครื่องอัดอากาศและเครื่องสูบอากาศแบ่ง ได้3ประเภทนะครับ1เครื่องอัดอากาศแบบอะไรครับลูกสูบนะครับ2เครื่องอัดอากาศแบบอะไรครับโรตารี่นะครับ3เครื่องอัดอากาศแบบหมุนเหวี่ยงนะครับเราจะมาดูในส่วนแรกก่อนเลยนะครับก็คือเครื่องอัดอากาศแบบลูกสูบนะครับ เครื่องอัดอากาศแบบลูกสูบนะครับ ก็คือเป็นเครื่องอัดอากาศประเภทนี้ส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กนะครับใช้ต้นกำลังมาจากอะไรครับมอเตอร์ไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะครับโดยมีสายพานเป็นอุปกรณ์ในการถ่ายทอดกำลังระหว่างชุดต้นกำลังก็คืออะไรนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์นะครับไปสู่อะไรครับ ลูกสูบนะครับพอเวลาลูกสูบเกิดการเป็นยังไงครับเคลื่อนที่การอัดอากาศนะครับก็จะเกิดแรงดันสูงขึ้นนะครับอากาศจะถูก ส่งไปกักเก็บไว้ในถังลมก่อนที่เราจะไปใช้งานต่อไปนะครับ ก็คือรูปร่าง ของเครื่องอัดอากาศแบบลูกสูบครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นเครื่องอัดอากาศแบบลูกสูบถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น ยังไงครับในร้าน ช่วงล่างเติมลม อะไรหรือว่าในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการพ่นสีการอะไรก็ส่วนใหญ่เราจะเห็น เครื่องอัดอากาศ แบบลูกสูบซะส่วนใหญ่นะครับหรือเราจะเรียกในศัพท์ บ้านๆก็คือเรียกว่าอะไรนะครับนักเรียนปั๊มลมนะครับปั๊มลมแบบนี้ครับเราก็จะเห็นบ่อยนะครับ เครื่องอัดอากาศแบบโรตารี่นะครับเป็นเครื่องอัดอากาศเป็นไงครับแบบลูกสูบหมุนนะครับจะอัดอากาศ อันเป็นผลมาจากการเคลื่อนที่ผลักดันของโรเตอร์นะครับในลักษณะการแทนที่ของอากาศนะครับอากาศที่ได้จะมีอะไรครับมีอัตราไหลอย่างสม่ำเสมอนะครับแต่ปริมาณอากาศที่ได้จะมีค่าความดันค่อนข้างที่จะต่ำกว่าแบบลูกสูบนะครับการหมุนของโรตารี่ เพื่ออัดอากาศจะหมุนด้วยความเร็วรอบที่เป็นไงครับสูงกว่านะครับซึ่งจะก่อให้เกิดเสียงดังและชิ้นส่วนภายใน นะครับที่เกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วก็จะมีอาการสึกหรอค่อนข้างที่จะเป็นไงครับสูงกว่า แบบลูกสูบนะครับ เครื่องอัดอากาศแบบโรตารี่นะครับจะแบ่งออกได้เป็น4แบบนะครับ เรามาดูเลยนะครับว่าจะมีแบบไหนบ้างนะครับก็คือแบบที่1นะครับก็คือนี่ครับเห็นไหมครับตามรูปเลยนะครับลักษณะภายในของเครื่องอัดอากาศชนิด โรตารี่แบบอะไรแบบเวน นะครับอันนี้ก็คือในรูปที่1นะครับส่วนในรูปที่2นะครับก็คือภายในของเครื่องอัดอากาศ แบบนะครับ ลิปิสตัน นะครับ3นะครับลักษณะภายในของเครื่องอัดอากาศโรตารี่ชนิดอะไรครับ straight lobe นะครับ อันที่3นะครับส่วนอันที่4นะครับลักษณะภายในของอัดอากาศ โรตารี่ชนิดอะไรครับ spiral นะครับ การทำงานก็ มีรูปแบบการทำงานที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ผลสุดท้ายของเครื่องอัดทั้งหลายแหล่ก็คือเป็นการอัดอากาศให้มีความดันที่สูงขึ้นนะครับจุดประสงค์เดียวกันนะครับ3แบบอะไรครับ ก็คือแบบหมุนเหวี่ยงนะครับเป็นเครื่องอัดอากาศที่ใช้การ ทางด้านพลศาสตร์นะทำงานด้วยการเปลี่ยนพลังงานจลน์เป็นพลังงานความดันนะครับทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศ นะครับจะถูกเหวี่ยงตัวออกไปในแนวรัศมีนะครับลมดูดเข้าสู่พื้นที่ตรงกลางเพลาใบพัดนะครับและถูกเหวี่ยง ตัวออกไปในแนวรัศมีนะครับใบพัดสู่ผนังเครื่องอัดนะครับและส่งไปตามระบบท่อ เพื่อไปงานหรือไปกักเก็บใน อุปกรณ์ที่กักเก็บนะครับ ครับนี่คือ รูปร่าง นะครับ ของเครื่องอัดอากาศหมุนเหวี่ยงนะครับ ครับใน สัปดาห์นี้ก็ ผมจะมาพูดแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวงานผมก็จะใส่ไว้ ในลิงก์นะครับ ครับขอขอบคุณนักเรียน และผู้ชมทุกท่านนะครับชมการสอนออนไลน์นะครับขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ